เที่ยงวันค่ะ เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
มิลิงมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
ยังทำงานเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนค่ะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์เพลงเปิดเลย กลับบ้านก่อนใคร
ก็
ไม่ได้เรารักที่นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน Merry Christmas นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ วันนี้ก็มาพบพี่วาโยยามเย็นนะคะ วันนี้ก็มาถึงที่ทำงานและก็หิวข้าวก็เลยมากินข้าวแต่คิดว่า มารีวิวคลิปกินนิดสักนิดนึงเนาะ อันนี้ไม่ใช่อาหารโรงครัวนะคะว่าที่ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าอยากจะกินเครื่องแกงหมูกรอบนะคะแต่ร้านนี้เขาก็ทำแบบตรงซอยตันเนาะทำอร่อยถูกปากก็เลยต้องแวะซื้อโรงครัววันนี้เท่าที่เห็นนะคะ ก็มี ผักพริกขิงไก่เนาะผักพริกขิงไก่นะคะ แล้วก็ต้มจืดมะระ ต้มจืดมะระนะคะ ต้มจืดมะระนะคะ อร่อยมาก แล้วก็แวะซื้อ ชาภูเขานะคะ ชาภูเขาเนี่ยอร่อยนะ พี่ว่าแล้วก็ไม่แพง25 บาท อากาศร้อนๆอย่างนี้ชื่นใจพุ่งตรงเลย มาชิมกันดีกว่าเนาะ เมื่อคืนคงจะไปเที่ยวกันแบบสุขสันต์วันฮาโลวีนวันคริสต์มาสกันนะสิคะ โจ๊กชิมมั้ย ร้านนี้เขานัวจริง เครื่องแกงกรอบมาเนี่ยแล้ว ตักกันหน่อย
ว่า อะไรอ่ะ
เครื่องแกง
อันนี้ซื้อมาหรือทำอ่ะ
ซื้อมา
โอ้ยเยอะเกินจะเอาชิ้นเดียวไม่เอาหมดแล้วพอแล้ว
อืม
โอ้โหเยอะไปพี่ทอม
คือค่ะ น้ำนี้เขาได้จริงๆพุ่งตรง หายากเลยค่ะ มาชิม ผักพริกขิงไก่เนาะ
เลิศเชียโนะ
ใช้ได้นะอร่อยอยู่
แต่
เผ็ดกูหนู
เขาก็ชอบนะหนูคิดว่านะ
ชอบสิไปไหนมาไหนสบาย
หิมะ ไม่ยอมตกอะไรเงี้ย
สดๆมาละ
เปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะ ลำบากนะมีที่ประเทศไทยอ่ะ
หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบข้าวอร่อย
บ้านเรายากจนนะเจอหิมะมาเลยนะ
ฉ่ำมาก อย่าลืมหาอะไรทานกันนะคะ วันนี้ไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยอย่าเมามากนะคะขับรถขับราก็ถ้าเมาก็ไม่อยากขับค่ะกฎหมายใหม่มาแล้วนะคะ ค่ะคริสต์มาสนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาดูผู้หญิงคนนี้นั่งกินข้าวมาดูผู้หญิงทำนี้คนนี้มาทำอะไรบ้าๆบอๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ